สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ
ดูไหมเนี่ยแม่ดูไหม
วันนี้อ๋อนะคะ
นี่ดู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 
จะโรย
ดูดู
จ้า นี่หนูดูกล้องแม่ก่อน จะโรยผงกำมะถันนะคะ รอบตัวบ้านเนาะนะคะ
ลูกตาดาวไปแล้ว
ก็ได้ความรู้ใหม่นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนบอกว่านะคะ ผงกำมะถันตัวนี้นะคะ สามารถนะคะ ไม่เป็น โรยกันพิษรอบๆบ้านเราได้นะคะ ตัวไหนที่เราคิดว่าเพื่อนน่าจะไต่เข้ามาเนาะนะคะ และที่สำคัญนะคะ
ดูไหม
ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ด้วยนะคะ FC นะคะ
มีสีได้อีกแล้ว
นะคะ ระหว่างรอดีๆ ตอนนี้ดีๆก็ช่วยพี่ๆอยู่ ทางด้านนู้นเนาะนะคะ ช่วยพี่พันธุ์กับพี่มานานะคะ
แม่ดูปูไหมเนี่ยแม่ดูปูไหมเนี่ย
งานยังไม่เสร็จเลยนะคะ FC นะคะ
ไอ้ปู
จ้า ซึ่งเราจะไม่ให้เสียเวลาเนาะนะคะ เราจะทำรอดีๆดีกว่านะคะ เดี๋ยว อันสำหรับมื้อนี้ดีๆก็คือสิบ่ได้เห็นอย่างดอกน้ำเพื่อนเนาะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไปช่วยพี่ๆก่อนนะคะ เนี่ย ยังเหมือนเดิม <laughs> อัปเดตให้ FC อยู่นะคะ ยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่เป็นไรนะคะสำหรับตรงนี้ตรงที่ว่าโรยผงกำมะถันนะคะ เดี๋ยวแอลจะทำกับน้องมุกตาเองค่ะนะคะ น้องก็ตื่นเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ ไปมุกตาช่วยแม่ไหม ตา ตาช่วยแม่ไหม โอ้ยวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนแล้วคือสบายดากเนาะ <laughs> นะคะ ก็ดีใจค่ะนะคะอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องอะไร
ดูเนี่ย
แบบน้องจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเราเนาะนะคะ
นี่
ทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ FC นะคะ
เฮ้ย
นี่รถใครเนี่ยไป
ไอ้ตัวอ่ะ
รถป้าอินหรือเปล่า
ไอ้ตัวอ่ะ ไอ้ตัวอ่ะ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนหนึ่งสองสามยิ้มยิ้มอย่าใจตา เอา <laughs> ตกกะละมังซะเนาะนี่กล้องอยู่นี่หนึ่งสองจ้ำ <laughs> ตายละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตรงนี้เลย อ๋อ โอ้ยกับมุกตานะคะ จะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับการโรยเนาะหนูไปไหน นี่จะโรยตรงนี้ ใช่ สำหรับผงกำมะถันนะคะ จะไม่เป็น เดี๋ยวทำรอบบ้านเราเลยค่ะ เอา นะคะตอนนี้ก็ มาแล้วนี่ก็ลูกมาเดินมาแล้วนี่ก่อนเดินมานี่ก่อน ก็อยู่กับตัวเล็กนะคะ ก็จะเป็นแบบ ยากๆจักหน่อยเนาะนะคะ อดเอาเด้อเนาะนะคะ เดี๋ยวน้องก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะ ด้านนี้จะมีน่าจะมีเยอะค่ะสำหรับสัตว์เลื้อยคลานเนาะไป มาดู ไม่เป็นไล้างมือกับแม่เด้อ รถเตี้ย คนหน่อย เราจะไปด้านนี้กันค่ะ FC
ไม่อีกไม่อีก
ด้านนี้ลูกด้านนี้นี่ เพราะว่าส่วนตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่มัน ติดกับห้องเล็กๆของเราเนาะ
ไม่อีกอ่ะ
นะคะ แป๊บนึงนะคะ จัดการทั่วรอบบ้านเราเลยมา
มาตุ้ม
ไป เฮ้ย
อุ้ย
เห็นไหมคนหน่อยก็ได้เว้ย ไปเราไปส่วนด้านนี้ด้านหน้าก่อนไป มา ตามมานี่ดู ใส่รองเท้าดู
ไม่ใช่
งั้นน้องรอไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่โรยก่อนแป๊บเดียว
ช่วย
มดเห็นมดไหม นี่กิ้งกือเยอะเหมือนกันเว้ย ว้าย มันยานห้อยอยู่ตัวมันบ่ติ่งเลยนะมันจ่าเนาะ
ช่วย
เลยเราบ้านเลยเรา พอนะพอนะ เลยก่อน มา มา เราจะไปด้านนี้กัน มา
ช่วย
นะคะเราก็มาต่อกันเลยตรงส่วนที่ครัวนะคะแล้วก็ด้านหลังเนาะนะคะเอ้าหมาใครนั่นตาหมาใครลูก
หัวใจ
นะคะ ดีเดย์น่าจะมาแล้วนะคะ FC ได้ยินเสียงเครื่องแล้วค่ะ
ช่วยด้วย
มา เลยไหมเลยไหมเลยไหม เนี่ยนะคะ FC ตอนนี้ก็นะคะสำหรับโรยปูนขาวนะคะรอบบ้านโรยไม่ใช่โรยกำมะถันรอบบ้านของเรานะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนะคะแล้วก็มาดูกันค่ะว่าต่อไปเพื่อจะมีอะไรเข้ามาอีกไหมนะคะสำหรับ สัตว์เลื้อยคลานเนาะนะคะ ก็นะคะเราก็ได้ความรู้จากผู้ใหญ่ใจดีว่ามันไม่เป็นอันตรายนะคะ FC นะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้ดีๆก็มาแล้วนะคะ มาพอดีเลยค่ะนะคะ เนี่ยนะคะ เรามาแล้วเลยตอนนี้นะคะ อย่างน้อยก็จะได้อุ่นใจเนาะนะคะ อุ่นใจเมื่อมีกำมะถันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปให้น้องมุกตาพาเพลินค่ะ ขอบคุณค่ะ